สวัสดีเพื่อนๆนะครับในส่วนของตัว Pocket Wifi นะครับของ TP-Link นะครับ สี่ จี แอล ที อี Mobile Wi-Fi นั่นเองรุ่นนะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูนะครับว่าในส่วนของตัวปล่อย Wi-Fi นะครับเจ้าตัว Pocket Wifi TP-Link เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้ด้วยสเปคนะครับหน้ากล่องคือรองรับการดาวน์โหลด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกอัปโหลด ห้าสิบ เมกครับผมในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับจะให้มาอยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็เปิดแบบ standby นะครับโดยที่เราไม่ต้องปิดนะปล่อย สี่ จี ปล่อย Wi-Fi อย่างเงี้ย แปด ชั่วโมงสูงสุดนะแล้วเราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปนะครับ ที พี MiFi นะครับเป็นแอปเชื่อมต่อได้หรือว่าจะเข้าในส่วนของเบราว์เซอร์นะครับเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง เพื่อเข้าหน้า config เพื่อเปลี่ยนในส่วนของตัวรหัส Wi-Fi ชื่อแล้วก็เปิดโรมมิ่งกันได้นะครับลองดูนะในในส่วนของคลิปผมทำแยกให้แล้วนะครับการ เปลี่ยนรหัส Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi นั่นเองในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับตามข้างกล่องเลยตัวนี้นะครับที่ได้ไปนะครับจะเป็นในส่วนของตัว Pocket Wifi เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับสายชาร์จเป็นแบบ Micro ยู เอส บี นะครับแบตเตอรี่ สองพัน มิลลิแอมป์นั่นเองเพื่อนๆในส่วนของคู่มือนะครับที่มาในกล่องนะดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อัปโหลดอยู่ที่ ห้าสิบ เมกครับ แบบสูงสุดนะแต่ในความเป็นจริงแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ เสาสัญญาณว่าจะถึงมากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆประกันศูนย์นะครับหนึ่งปีเต็มนะครับ TP-Link Thailand เพื่อนๆมีเบอร์อยู่นะครับติดต่ออยู่นะครับผมเราจะเคลมอะไรก็สามารถที่จะ สอบถามได้ใน Facebook หรือว่าในส่วนของอีเมลหรือว่าโทรสอบถามการเคลมได้เพื่อนๆในส่วนของตัวนี้นะครับประกันหนึ่งปีเต็มเพื่อนๆอันนี้คือลักษณะการใช้งานนะครับไม่ว่าจะใช้งานเครื่องเดียวหรือว่าใช้งานหลายคนนะครับสูงสุดนะครับปล่อย Wi-Fi นะครับ สองจุดสี่ ตัวนี้ปล่อยได้สูงสุด สิบ เครื่องเพื่อนๆลองดูนะครับในส่วนของตัวรองรับนะครับผมในส่วนของ B นะครับ B คือช่องสัญญาณ Wi-Fi ตามที่ผมเคยบอกไปนะครับอันนี้คือเป็นแบบ auto นะเป็นการเลือกแบบ auto เหมือนมือถือนะครับใส่ในส่วนของตัวซิมเข้าไปเปิดปุ๊บใช้งานได้ทันทีเพื่อนๆลงตัวนี้นะครับแนะนำเปิดโรมมิ่งกันด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ตามที่ผมแยกคลิปให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาแกะกล่องให้ดูครับผม เลื่อนมาข้างล่างนะครับอันนี้คือในส่วนของข้างในเลยเพื่อนๆเราจะเจอในส่วนของตัว Pocket Wifi นะครับ เป็นตัว Pocket Wifi นะครับเป็นสีดำเลยอันนี้สีดำด้านนะครับอันนี้เงาเป็นแบบเงาแล้วก็ปุ่มนะครับก็จะเว้าหน่อยเวลาเราใส่กระเป๋าหรือว่าใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยมันก็จะไม่กดแบบมั่วนะอันนี้คือกันกันแบบใส่กระเป๋าแล้วไปโดนนะครับผมโอ้โหสวยเลยเพื่อนๆเราก็แกะมันได้เลยนะเพื่อนๆเอามือเนี่ยครับผมเล็บเนี่ยจิกจิกฝั่งนี้นะครับมันจะมี mark อยู่เพื่อนๆเห็นปะ mark อยู่เพื่อนๆเอามือเล็บเนี่ยจิกจิกขึ้นมานะครับแล้วก็ดึงออกมาตรงๆเพื่อนๆเห็นปะในส่วนของตัวชื่อ Wi-Fi เพื่อนๆชื่อ Wi-Fi Password นะครับ Standard อ่ะมันจะติดมาตรงนี้แต่ละตัว แต่ละชิ้นไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆสั่งซื้อไปอย่าอย่าดูของผมนะครับเพื่อนๆไปดูของเพื่อนๆเองนะครับอันนี้ serial ตัวเครื่องเอาไว้เวลารับประกันอันนี้คือช่องใส่ซิมเพื่อนๆช่องใส่ซิมเดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันว่าในกล่องนะครับมีอะไรบ้างนะอันนี้คือหนึ่งเป็นตัว Pocket Wifi นะครับออกมา แล้วเจอนะครับในส่วนของตัว คู่มือเพื่อนๆคู่มือการใช้งานนะครับการ config การโหลดแอปต่างๆเพื่อนๆอันนี้คือคู่มือนะเพื่อนๆเนี่ยครับก็จะให้มาเป็นแบบนี้เพื่อนๆการเปิดนะครับใส่ซิมอย่างไรนะครับชื่อนะครับผม password เป็นอย่างไรเพื่อนๆอันนี้คือแอปเพื่อนๆแอปครับผมที่เอาไว้แบบตั้งค่าอะไรต่างๆเพื่อนๆนี่ครับผมก็จะมีบอกนะครับในส่วนของตัวเข้าเบราว์เซอร์นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอันนี้คือแบตเตอรี่นะครับ สองพัน มิลลิแอมป์เพื่อนๆของ ที พี-Link เลยตัวนี้หนักๆเลยเพื่อนๆลองดูเลยเพื่อนๆหนักๆเลย วัสดุดีครับของ ที พี-Link เพื่อนๆอันนี้สายชาร์จนะครับเป็นหัวไมโคร ยู เอส บี อีกฝั่งหนึ่งก็เราก็ไปชาร์จกับ power bank หรือว่าชาร์จแบบจุกบุหรี่ในรถยนต์เวลาเราเดินทางพกพาได้ครับผมตัวนี้หรือว่าจะไปชาร์จกับในส่วนของตัวอะแดปเตอร์มือถือเราก็ไปชาร์จได้นั่นเองเพื่อนๆลองดูนะในส่วนของตัวนี้จะเป็นกรอบซิมเพื่อนๆกรอบซิมให้มานะครับผมเป็นขนาดไมโครกับ นาโนนะครับเป็นกรอบให้มาเพื่อนๆลองดูครับในส่วนของตัวนี้นะครับเวลาเราเอาใส่แล้วนะครับในส่วนของซิมนะครับเรามาใส่ซิมเราเป็นนาโนอันเล็กๆเนี่ยเราก็มาใส่นะครับมันจะมีในส่วนของตัวสติกเกอร์เราแปะก่อนให้ตรงมี mark อยู่นะครับผมแล้วก็เอาซิมกดเข้าไปมันก็แปะติดพอดีนะครับพอเราได้มางี้นะครับเพื่อนๆเป็นซิมแบบรายปีนะครับตัวนี้แนะนำกันสำหรับซิมรายปีในตะกร้าสินค้าก็มีลองดูครับผมเอามาใส่ปุ๊บเพื่อนๆเห็น mark ไหมบากนะครับของซิมนะแล้วมาดูในส่วนของบากของตัว Pocket Wi-Fi นะครับให้เพื่อนนะครับเอาไปติดตรงนี้ก่อนแล้วเพื่อนๆค่อยๆเลื่อนเข้าเพื่อนๆเลื่อนๆดันตรงตูดมาเนี่ยค่อยๆเข้าไปนะเพื่อนๆลองดูนะเพื่อนๆ ใจเย็นนิดนึงครับผมตรงจุดนี้เนี่ยพอดันเข้าไปเสร็จปุ๊บค่อยๆดันเข้าไปตรงๆเลยเพื่อนๆให้สุดนะครับให้สุดเลยอ่าให้สุดเลยสุดเป็นงี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยสุดเรียบร้อย นี่ครับผม อันนี้คือสุดเรียบร้อยดันเรียบร้อยนะครับเราก็เอาแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ครับผม mark นี่ครับผมแบตเตอรี่ฝั่งนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมเขี้ยวมันนะครับเขี้ยวแบตแล้วก็ใส่เข้าไปตรงๆครับผม ใส่เข้าไปแล้วก็ปิดฝาเพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ่ายตัวชื่อ Wi-Fi Password เอาไว้ก่อนนะเราจะได้ไม่ต้องแกะเข้าแกะออกครับผม ลองดูครับถ่ายหรือว่าจดเอาไว้ก็ได้กึ๊บนะครับผมล็อกกึ๊บแล้วเพื่อนๆกดค้างไว้นะครับ กดค้างนี่ครับผม สถานะแบตเตอรี่มีแบตอยู่นะครับ แล้วก็รูปอินเทอร์เน็ตเพื่อนๆ ตัวนี้เอาใส่ซิมปุ๊บเปิดปั๊บเน็ตวิ่งเลยเพื่อนๆ สัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ปล่อยได้สูงสุดนะครับ สิบ เครื่องเพื่อนๆ มือถือโน้ตบุ๊กรวมกันแล้วไม่เกิน สิบ เครื่องรวมกันแล้วนะ ไม่เกิน สิบ เครื่องครับ ในส่วนของตัวนี้ใส่ซิมได้ทุกเครือข่ายไม่ล็อกซิมเพื่อนๆ ไม่ล็อกซิมเลย True ดี แท็ก เอ ไอ เอส แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับผม ตัวนี้ไม่ต้องตั้งค่าใดๆ แต่ถ้าเกิดผมแนะนำนะครับ ให้เข้าไปหน้า config แล้วเปิด roaming สักนิดเพื่อนๆ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi password ที่เราจำง่ายๆ จะดีมากๆเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับจะมีโหมด sleep อยู่นะเพื่อนๆ โหมด sleep นะครับ เวลาเราไม่ไม่ได้กดปุ๊บ โหมด sleep คือประหยัดแบตเตอรี่เพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเราจะอยากดูว่ามันเปิดหรือเปล่าให้เพื่อนมากดตัวนี้ไม่ต้องกดค้างนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกดค้างคือปิดนะ กดค้างเปิด กดค้างปิด แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกดหนึ่งครั้งปล่อย กดหนึ่งครั้งปล่อย คือดูสถานะว่าเน็ต ยังขึ้นไหม Wi-Fi ขึ้นไหม แบตเตอรี่เปิดอยู่อะไรเงี้ย เพื่อนๆ เราสามารถที่จะใช้มือถือนะครับ มือถืออย่างเงี้ยเอามาต่อได้เลย หลังจากที่เรา connect เรียบร้อยเห็นไหมเพื่อนๆ ตัวนี้ครับผม เราก็มาจับชื่อในส่วนของตัว Wi-Fi ตัวนี้ได้เพื่อนๆ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอก่อน รอให้สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นมานะครับผม ใช้งานแบบ คอมพิวเตอร์นะครับ โน้ตบุ๊กครับผม หรือว่าในส่วนของตัว มือถือ มือถือเองก็ดี แท็บเล็ต หรือว่า iPad iPhone เพื่อนๆเห็นปะ เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ผมเปลี่ยนชื่อมาเรียบร้อยนะครับ ตรงชื่อรุ่นเพื่อนๆ ใส่ตัวรหัสไปเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะ Connect ได้เลยเพื่อนๆเนี่ย รับ ไอ พี ได้แล้วครับผม เดี๋ยวเรามา test speed กัน อันนี้ผมอยู่หอพักอพาร์ตเมนต์นะครับ อันเนี้ย test ในหอพักอพาร์ตเมนต์นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว test speed ในมือถือ แล้วเราไปดูที่คอมพิวเตอร์กันอีกทีหนึ่ง คอมพิวเตอร์เราก็ต่อได้ โน้ตบุ๊กต่อได้นะเพื่อนๆ เรามา test กันครับ กด test speed ขึ้นมาแล้วเพื่อนๆ อ่า ก็วิ่งประมาณ สิบ กว่าเมกเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับผม โอ้โห วิ่งไปประมาณ ยี่สิบ กว่าเมก อันนี้แล้วแต่จุดที่เราไปใช้งานนะครับ เวลาเราขับรถแล้วแต่พื้นที่นะครับ เสาสัญญาณถ้าเกิดเข้มมันก็แรงเพื่อนๆ ตัวนี้เหมาะนะครับ สำหรับซิมนะครับ แบบไม่ลด speed จะมีของ True ดี แท็ก มี หก เมก แม้แต่ในส่วนของ สิบห้า เมกก็มีเพื่อนๆ ของ True ดี แท็ก แต่เกิด สามสิบ เมกจะมีของ ดี แท็ก เพื่อนๆ ลองดูในตะกร้าสินค้ากันได้ ในส่วนของตัว Pocket Wifi ตัวนี้ก็อยู่ที่พันกลางๆ เพื่อนๆ Pocket Wifi TP-Link นะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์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  นะเพื่อนๆ ลองดูนะ ศูนย์สามตัวนะครับ ตัวนี้ครับผม วัสดุดีเลยงานดีเพื่อนๆ ศูนย์ไทยประกัน หนึ่ง ปีเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะ test อีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ไปที่ test เข้าแอปนะครับผม แอปในส่วนของ TikTok กับ YouTube ให้ดูครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สำหรับในส่วนของตัว Pocket Wifi นะครับ เอาไปใส่ซิมแล้วเราพกพานะครับ ข้อดีของตัวเจ้าตัว Pocket เนี่ย ตัวเนี้ย หนึ่งคือมือถือเราไม่ต้องไปปล่อย hotspot นะครับ แล้วมันจะเสถียรกว่ามือถือปล่อย hotspot มือถือเราแบตจะได้ไม่เสื่อมไวไม่ร้อนนะครับ ตัวเนี้ย ตัวนี้เวลาเราใช้งานนานๆมันก็มีอุ่นๆ แต่มันไม่ถึงกับร้อนเพื่อนๆ ตัวเนี้ยใช้งานได้ปกติครับ อุ่นๆ ถ้าเกิดใช้งานแบบทั้งวันเลยนะ เปิดแบบยันแบตหมดเลยอย่างเงี้ย ลองดูครับผมเนี่ย ก็คือใช้งานได้ดีเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเปิดนะครับ ในส่วนของตัวแอป YouTube กัน อ่า การเข้าแอป นี่ครับผม อันนี้อยู่ในตึกนะ อยู่ในตึกนะครับ ไม่ได้อยู่นอกอาคารนะครับ ตึกห้าชั้นเลยเพื่อนๆเนี่ย
แต่ปรากฏว่าเขาก็คงอยากแสดงออก ครับ อยากเรียกว่าอะไรบอกรัก
ก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวผมจะ
ปรากฏว่าอาจจะบอกผิดที่ไปหน่อย
เทสอีกหนึ่งคลิป
คุณผู้ชมครับเราไปต่อกันที่สถานการณ์ทาง
นี่ครับ กดปุ๊บติดปั๊บนะ
มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยเกือบจะชกกันแล้วระหว่างชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่
ถือว่าโอเคนะครับถือว่าใช้งานได้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว TikTok กันเพื่อนๆ
คือเคลียร์กันไม่ลงตัว
เดี๋ยวเราไปดู TikTok กันนะครับผม เข้า TikTok เทสกัน TikTok ลื่นหรือเปล่า
มือจิ้มสุกี้สายพานเจ้าดังตัวยอดจินดามณีศูนย์งานกอบกระจกงบหมู่บ้าน
เนี่ยครับ
ที่คนใช้เยอะๆหรือว่า
นี่ครับผม เราก็ไปดู TikTok กันได้ นี่ครับผม ไม่มีปัญหาครับ ในส่วนของมือถือนะครับผม
มีคนบอกว่าฟินใช้ถ่านหมูดิบไม่ใช่
ถือว่าเล่นได้นะสำหรับมือถือ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคอมพิวเตอร์กันบ้าง เราจะปล่อยในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัว Pocket Wifi ไปที่ในส่วนของโน้ตบุ๊กที่มีตัวรับ Wi-Fi หรือว่าในส่วนของคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะที่มีตัวรับ Wi-Fi อย่างผมอะผมซื้อตัวรับ Wi-Fi มาด้วยเพื่อนๆ ยู เอส บี นะครับ ร้อยต้นๆเพื่อนๆ ในตะกร้าสินค้าก็มีครับ ใครสนใจสั่งซื้อไปคู่กันนะ เสียบนะครับ Windows สิบ สิบเอ็ดเนี่ยเสียบปุ๊บเห็นเลยนะ แต่ถ้าเกิด Windows เก่าๆจะมีแผ่น driver มาให้ด้วยเพื่อนๆเราก็เข้าไปนะครับที่ตัวรับ Wi-Fi ของเรานะครับ ที่เสียบเข้าไปในตัวเครื่องนะครับ เราจะเห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดแล้วก็เปิดใหม่ก่อนเพื่อนๆ เราจะไป Connect ในส่วนของตัว เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์ กันเพื่อนๆ ในส่วนของตัว Pocket Wifi เพื่อนๆเห็นปะตัวนี้นะครับ ชื่อตัวนี้เลยเพื่อนๆ ที พี-Link นะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เลยนี่ครับผม Connect ครับ ใส่ password ตามที่เรานะครับผมตั้งเข้าไปนะครับผม หรือว่าเราจะดูที่ตัว ใต้ตัวฝาก็ได้เพื่อนๆลองดูครับผม เราก็ Connect ไปนะครับผม Connect กด Next ได้เลยเพื่อนๆ นี่ครับผม password ใส่เข้าไป โน้ตบุ๊กจะขึ้นอย่างนี้เลย ในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็ขึ้นแบบเดียวกันเพื่อนๆ ตอนนี้ Connect เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ ในส่วนของ speed กันบ้าง ว่าตัว Pocket Wifi นะครับของ ที พี-Link ว่า speed เท่าไหร่ ดูในส่วนของ speed นะครับของตัว Pocket Wifi เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ จากที่เรา Connect มาเรียบร้อยเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับผมที่ ที พี-Link นะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับผมวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นคลื่น สองจุดสี่ วิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกย้ำกันอีกครั้งเพื่อนๆ ตัวนี้นะ ปล่อยตามสเปคเลยเพื่อนๆ ดาวน์โหลดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมก อัพโหลด ห้าสิบ เมกเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเปิด YouTube กัน เปิด TikTok ในคอมพิวเตอร์นะครับ ตามมากดกันเพื่อนๆ ลองดู test สองจุดเลย ทั้งในส่วนของตัว ดูข่าวผ่าน YouTube เพื่อนๆนี่ครับผมเราเปิดได้เลยนะดูข่าวแล้วก็ดู TikTok ครับผมสองหน้าพร้อมกันนะด้วยซิมนะครับซิมเดียวแล้วก็ใส่ตัว Pocket Wifi เพื่อนๆตัว Pocket Wifi ตัวนี้นะครับ หนึ่งพัน กลางๆตัวนี้ครับผมแบตเตอรี่อยู่ได้ แปด ชั่วโมงครับแบบเวลาเราไปเที่ยวนะครับต่างจังหวัดเอาติดรถไปติดกระเป๋าไปเพื่อนๆตัวนี้ปล่อย hotspot ให้แบบไม่เกินสิบเครื่องเพื่อนๆลองดูนะเราไปกัน สี่ห้า คนอย่างเงี้ยแล้วก็ไปปล่อย hotspot แบบให้ลูกหลานเราครับดูในรถได้อย่างเงี้ยดู TikTok ได้ลื่นเลยเพื่อนๆอันนี้ก็ดูในส่วนของตัว YouTube นะครับเราก็สามารถที่จะกดดูได้เลยเพื่อนๆแบบแบบนี้เลยเพื่อนๆลองดูนะ อ่าลองดูกัน เนี่ยครับ นี่ไงลองดูครับผม โอเคครับผมสำหรับการ test นะครับบนคอมพิวเตอร์บนมือถือเดี๋ยวเราไปต่อในรถกันเวลาเราเดินทางด้วยอย่างเงี้ยสำหรับในส่วนของตัว Pocket เดี๋ยวเราไปดูกันครับ หรือว่าจะใช้ในรถก็ตามเพื่อนๆในส่วนของรถนะครับอย่างเงี้ยเราเอามาเปิดในส่วนของตัว Wi-Fi นะครับบนรถกันได้เลยเพื่อนๆในส่วนของตัว Pocket Wifi นะต่อแบบเปิด map หรือว่าจะเอามือถือนะครับต่อ Wi-Fi ตัวนี้นะครับสำหรับ Pocket Wifi นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้เราปล่อยนะครับผมในส่วนของตัว Pocket Wifi เนี่ยเรามาดูกัน ไปที่ในส่วนของตัว Wi-Fi มือถือนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นนะครับตัว TP-Link เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับเราก็ติ๊กเข้าไปแล้วก็ใส่ password นะครับ password เราก็ใส่ได้เลยเพื่อนๆ ตัว password นะครับจะอยู่ที่ใต้ฝานะครับตัว เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะพอเรียบเรียบร้อยนะเราได้ connect เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัว Wi-Fi ของมือถือเราก็จะต่อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันสำหรับ map นะอย่างเราจะไปดูที่ไหนหรือว่าไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยเพื่อนๆเห็นปะเดี๋ยวเราไปดูใน map กัน นี่ครับ ตัว map แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยเพื่อนๆ พิมพ์ไปเลยว่าเราจะไปไหนนะเราจะไปไหนโลตัสพระรามสองอ้าว นี่ครับเราก็เริ่ม นี่ครับ ได้เลยได้เลยนะเพื่อนๆในส่วนของตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้ดูแมปได้นะครับผมเนี่ยกดเริ่มเลยเพื่อนๆกดเริ่มไปเลยปิด เริ่มโอเคนี่ครับผม
มุ่งหน้าทางใต้ไปยังซอยพระรามสอง ห้าสิบสอง แล้วเลี้ยวขวาที่
เราก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของแมปได้นะแล้วก็ใช้เป็นในส่วนของตัว Wi-Fi Pocket อ่ะตัวนี้ได้เลยหนึ่งซิมนะครับปล่อยในรถเพื่อนๆปล่อยในรถอย่างนี้เพื่อนๆเนี่ยในรถเนี่ยแบบมี สี่ห้า คนเลยสบายเลยเพื่อนๆเอาไว้ดูหนังฟังเพลงครับผมเนี่ยลองดูครับตอบโจทย์เลยเดี๋ยวเรามา test ในส่วนของเพลงกัน ในส่วนของเพลงกันว่าทำได้ดีไหมสำหรับตัว เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ เอ็ม เจ็ดศูนย์ นะครับผม อันนี้คือในส่วนของตัวเปิดเพลงเปิดเพลงหนักๆนะเดี๋ยวเรามาฟัง โอเคอันนี้คือเปิดเพลงนะเพื่อนๆเปิดเพลงในรถยนต์นะครับผ่านมือถือนะครับไม่ว่าจะเปิดแมปหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อนๆเห็นปะ ลื่นๆเลยเพื่อนๆ สบายเลย โดยที่เรานะครับเอาซิมอินเทอร์เน็ตนะครับแบบรายปีนะครับเอามาใส่ไม่ว่า True เอ ไอ เอส หรือว่า ดี แท็ก เพื่อนๆเนี่ย ได้อย่างนี้เลยเพื่อนๆเนี่ยปล่อยรูปโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ Wi-Fi แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ได้สูงสุด แปด ชั่วโมงนะครับชาร์จก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับชาร์จเข้าเนี่ย สบายเลยเพื่อนๆลื่นๆลื่นๆครับลื่นๆ test speed นะครับผม เดี๋ยวผมจะ test speed test ให้ตอนนี้นะครับอยู่ในตึกนะผมอยู่ในตึกนะครับตึกลานจอดรถนะครับผมนี่นี่ อยู่ในตึกนะครับไม่ได้อยู่ข้างนอกตึกนะเพื่อนๆลานจอดรถแบบนี้เลยเพื่อนๆโล่งๆลองดูครับ test speed ครับผม นี่ครับผมตัวนี้ ลองดูครับ ใส่ซิม True อยู่นะครับตอนนี้ผมใส่ซิม True อยู่นะครับเพื่อนๆเห็นปะ ปล่อยตอนนี้ Wi-Fi นะครับวิ่งเก้าเมกสิบเมกสบายเลยสำหรับซิม True นะครับไม่ว่าจะเป็นซิมหกเมกหรือว่าสิบห้าเมกเหมาะนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะเอาไปนะครับผมเอาไว้ปล่อยตัว Hotspot นะครับหรือว่าปล่อยแชร์ Wi-Fi ผ่านตัว Pocket Wifi เพื่อนๆดาวน์โหลดอัปโหลดโหดมากเลยเพื่อนๆในส่วนของตัว Pocket เพื่อนๆดาวน์โหลดสิบเมกครับผมอัปโหลดสิบห้าเมกเหมาะเลยหกเมกหรือว่าในส่วนของสิบห้าเมกเองก็ดีครับเพื่อนๆเนี่ยคู่กันเพื่อนๆเอาไปปล่อยนะครับได้สูงสุดสิบ device เพื่อนๆฝากด้วยครับใครที่สนใจในส่วนของตัว Pocket Wifi นะอย่าลืมครับผมตัว TP-Link เพื่อนๆตัว TP-Link เพื่อนๆ TP-Link ตัว เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เพื่อนๆตัวนี้เลย